ที่จังหวัดยโสธรนะครับ คณะกัลยาณมิตรทีมงานเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการครับ ลงพื้นที่แบบถึงตัวถึงใจถึงเป้าทีเดียวครับ โดยนำข่าวสารงานบุญในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ้งให้ท่านชายได้รับทราบ หลายท่านนะครับ เมื่อทราบถึงรายละเอียดของโครงการก็เซ็นใบสมัครทันทีครับ โดยครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสุวรรณศีลโสพล เจ้าคณะตำบลนาสมัย และพระอธิการสงบ ฐานังกโร เจ้าอาวาสวัดผือฮี ได้ลงพื้นที่นะครับในการเชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการตามพื้นที่ต่างๆของหมู่บ้านนะครับ โดยในจังหวัดยโสธรนะครับ ผู้มีบุญก็ได้มาพร้อมใจกันในการเข้าสู่โครงการ เพื่ออุปสมบททดแทนพระคุณของบิดามารดาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระอาจารย์และผู้นำบุญนะครับ ได้เชิญชวนทุกท่านด้วยสื่อประชาสัมพันธ์นะครับ มีภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วย หลายท่านนะครับก็ตั้งใจในการเข้าร่วมโครงการ แล้วก็จะได้นะครับเป็นบุญให้กับตนเองในการสั่งสมบุญที่เกิดขึ้นจากการบวช อีกทั้งเป็นช่วงเวลาที่จะได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จากที่จังหวัดยโสธรนะครับ เราไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างครับ ก็มีการลงพื้นที่ของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดอุดรธานี เชิญชวนท่านชายแบบถึงตัวถึงใจถึงเป้าเช่นเดียวกันนะครับ หลายท่านนะครับพอได้ทราบข่าวก็ตัดสินใจนะครับในการเข้าร่วมโครงการ บางท่านนะครับก็ตั้งใจเลยครับในการทำหน้าที่ในการเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้าร่วมโครงการด้วยเช่นเดียวกัน ทีมงานนะครับที่ลงพื้นที่ก็มีการลงพื้นที่ตั้งแต่เช้าจรดค่ำนะครับทำให้หลายท่านที่ได้รับทราบโครงการแล้วก็ตัดสินใจเขียนใบสมัครบวชทันที เพราะมีความตั้งใจอยากอุปสมบทเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุปสมบทเพื่อทดแทนพระคุณของบิดามารดา อีกทั้งนะครับการทำหน้าที่ของยอดกัลยาณมิตรนี่เองครับ ที่ลุยทำหน้าที่แบบสุดดวงใจ เต็มกำลังถึงตัวถึงใจถึงเป้านะครับทำหน้าที่ด้วยความภาคภูมิใจ น้องๆหนูๆนะครับบางท่านนะครับ ลูกสาวก็ตั้งใจเลยครับว่าอยากสนับสนุนให้คุณพ่อได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ได้รับความเมตตานะครับจากพระคุณเจ้าในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เจ้าคณะพระสังฆาธิการในการทำหน้าที่เชิญชวนท่านชายเข้าร่วมโครงการด้วยนั่นเองครับสำหรับท่านใดสนใจในการเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ